คำเตือนคลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับภาพยนตร์เรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ชอบเสพในตามหลากหลายหากได้มีเจตนาอันตรายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ อันนี้คือดูจบตอน3มาคุยกันนะคะ ถ้าใดไม่ดูก็อย่าเพิ่งดูนะ ข้ามไปก่อนเลย โอเค ผมเริ่มเลยกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา คือตอน3นี่คือต่อจากตอน2เลย หลังจากที่ โจตายแล้วก็พาศพโจกลับมาที่เมือง กลับมาที่เมืองแจ็คสัน ก็คือในเรื่องเขาจะเล่าว่าเหมือนกับทางเอลลี่อ่ะบาดเจ็บไป3เดือน เหมือนปอดเป็นอะไรด้วยมั้งเหมือนปอด ไม่แน่ใจปอดฉีกหรือปอดอะไรเพราะว่าต้องพักก็ต้องมีการ warm ก่อนเพราะว่าก่อนเอลลี่จะออกมาก็ต้องแบบเหมือน warm ปอดก่อนให้เป่าค่าปอดเขาเรียกว่าเหมือนแรงดันก่อนอะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วพอเสร็จแล้วก็เหมือนแบบมีก่อนจะออกโรงพยาบาลก็ต้องผ่านนักจิตวิทยาเหมือนคนที่คุยกับโจซีซั่นตอน2เลยล่ะเป็นป้าคนนั้นแหละแล้วตอนเข้ามาแล้วแบบเอลลี่แบบแต่เรื่องนี้เขามีคำหยาบเขาแจ้งไว้ตั้งแต่แรกนะคือเอลลี่บอก คือผมฮามากคือเอลลี่แบบที่ผมบอกคือเหมือนเด็กเปรตอะเด็กวัยรุ่นอะเด็กวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยค่ะแล้ว ก็อุทานแบบ เฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมก็ ตลกอ่ะคือแบบฮาคือฟังคือผมอะคือผมเขาเรียกว่าผมฟังผมกลายเป็นตลกแต่เด็กๆคือมันก็ไม่ควรนะพูดกับเขาเรียกว่า ฝรั่งเขาอาจจะไม่ถือมั้งผู้ใหญ่กับเด็กอะไรผมไม่รู้นะวัฒนธรรมเขาเป็นยังไง แต่คนไทยนี่ก็ไม่เหมาะไม่ควรนะถ้าแบบผู้ใหญ่ไม่เปรตจริงๆอ่ะ ก็ไม่ควรพูดอย่างนั้นแหละแต่มันคือคำอุทานอ่ะแต่ฝรั่งเขาน่าจะไม่ถือถ้าผมพอดูภาคไทยอ่ะผมไม่รู้เขาอุทานเป็นแบบโอ้ชีตหรือว่าเป็นฝรั่งแบบฟักอะไรเขาไม่รู้นะ แต่ว่านี่คือแบบ ก็เลยแบบพอแปลเป็นไทยน่าใช้คำศัพท์นี่แหละ แต่ก็ไม่นั่นนะเขาไม่มันก็ไม่น่ารักอะอุทานเฉยๆแต่ไม่ได้พูดกับคุณป้าเขาโดยตรงก็ตามโอเคไปต่อ แล้วก็เลยเหมือนก็เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้นทำไมแบบโจกับแบบ โจตอนที่โจมาโจบอกว่านี่แล้วก็วันนั้นที่งานเลี้ยงครั้งสุดท้ายที่คุยกันหรือเปล่า เอลี่ก็บอกว่าใช่พอกลับมาแบบเจอโจนั่งที่เฉลียง คือก่อนเข้าบ้านมั้ง แล้วก็แบบ เอลลี่เลือกที่จะไม่คุยแล้วนั่นกลายเป็นครั้งสุดท้ายที่เห็นกันแล้วก็เห็นที่คือนั่นแล้ว อ๋อผมลืมเล่าคือเอลลี่หลอนนะคือเหมือนนอนอยู่แล้วตื่นมาคือต้องให้ยาเลยเพราะว่าเหมือนเห็นภาพโจโดนฆ่าตอนตายอีกรอบนึงอ่ะ โคตรโหดอ่ะโคตรทรมานจิตใจเลยดูแบบเศร้าสุดแต่ก็ดูน้องเขากลับมาเร็วนะ น้องเอลลี่เราก็กลับมาเร็วนะแบบคือมีไฟเด็กคนนี้มันไม่กลัวใครอยู่แล้วตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วอันนี้ซีซั่น2มาพัฒนาการตัวละครก็ยังโหดอยู่ ก็คือ พอได้คุยถามกับคุณป้าว่าเป็นไงบ้างคุณป้าก็โอเคได้กลับละแบบ คุณป้าก็สงสัยว่าทำไมโจทำอะไรโจบอกว่าโจช่วย ที่ เอลี่บอกใช่โจช่วยตลอดช่วยเรื่อยๆ แล้วก็ได้กลับพอกลับมาบ้านปุ๊บ3 เดือนกลายเป็นว่าหิมะทั้งหลายที่ดูเป็นเมืองหนาวเมืองทางตอนเหนือที่แบบอยู่กลายเป็นว่าหนะไม่มีหิมะเหลือสักหยดแล้วเหลือแต่เหลือแค่บนภูเขาเป็นขาวๆผมก็3 เดือนขนาดนั้นเลยเหรอ เจ๋งว่ะจากหนาวสั่นกลายเป็นแบบ ชิวๆอากาศแบบนี้ละ แล้วก็เอลลี่กลับมาบ้านโหเศร้าจัด เศร้าจัดเลยตอนกลับมาบ้านอะเพราะว่าบ้านนั้นปกติเขาอยู่ด้วยกันสองคนใช่ไหมกลับมาไม่มีโจแล้วอะแล้วก็เอลลี่ก็มองเสื้อมองอะไรก็ไปดูกล่องที่เหมือนกับ เขาเก็บมาไว้ให้อะแต่จริงนาฬิกาเหมือนเขาซ่อมมาให้นะนาฬิกาโจคือของที่โจตายในศพน่าจะเก็บมาให้ อืม ก็มีนาฬิกามีปืนลูกโม่ของโจ แต่ไม่มีลูกกระสุนละเอลีก็เก็บ เหน็บไว้ที่เหน็บไปข้างหลัง แล้วสักพักก็ <laughs> เดียน่ามาตรงเขาชื่อเดียน่าหรือดีน่าผมไม่รู้อ่ะ เรียกเดียน่ากันชิน เดียน่าก็เข้ามาเอาของขนมมาให้ เดียน่าก็บอกว่า อันนี้คือของไถ่โทษ เอลลี่ถามนี่มันเรื่องอะไรพวกเนี้ยสรุปคือ เดียน่าคำนวณแล้วว่าไม่ควรบอกตอนที่ เอลลี่อยู่ในโรงพยาบาลเพราะทุกอย่างของเดียน่าก็วิเคราะห์แล้วว่าแบบ เหมือนกับว่ายังมีเรื่องที่ต้องสะสางเมืองก็เพิ่งโดนมาคนก็เสีย เขาเรียกว่าเสียครอบครัวเสียอะไรเหมือนกัน ก็เลยไม่เหมาะแต่ว่าจริงๆอ่ะเดียน่ารู้ข้อมูล รู้เยอะด้วยรู้ชื่อรู้อะไรแล้วก็รู้กลุ่มที่อยู่ด้วย แล้วแกก็วาดรูปกลุ่มวาดรูปมาให้คือกลุ่มบูฟ W WOL เขาเรียก W W นะแต่ในสมัยเขาสอนยังไงผมไม่ WOL ก็ย่อมาจากวอชิงตันLiberation Front เป็นกลุ่มเหมือนกลุ่มติดอาวุธของฝั่งนั้นอ่ะ แล้วก็ พอเล่าข้อมูลปุ๊บก็โหคือเดียน่าเสียงภาคกับการแสดงโหเข้ากันจัดเลยเสียงภาคไทยนะผมดูภาคไทยคือแบบ คือมาคือแบบมึงเอากูเอาอ่ะกูก็จะจัดแม่งเหมือนกันน่ะเออ แต่แบบตอนแรกแบบเอลลี่ก็แบบโอเคแบบจะกดโกรธหลังๆก็โอเคไม่นั่นละก็คือก็อ่ะโอเค แล้วก็แต่ว่าก่อนที่จะ เอาคนหรือว่าอะไรไปแก้แค้นต่างๆทุกอย่างในเมืองนี้ต้องผ่านสภา แต่ผมมาดูทรงก็รู้แล้วล่ะว่าไม่น่าเกิดอ่ะเพราะมันก็กลับมาที่ฉากสภา เพราะว่า เพื่อนของเอลลี่ที่เป็นคนเอเชียที่เป็นผู้ชายสูงๆอ่ะได้เข้าไปอยู่ในสภาละสภารู้สึกมีอยู่11เสียง11คนแล้วก็จะมาเข้ามาฟังกันมาฟังเหมือนในห้องแล้วก็ให้ทุกคนคุยเรื่องมติวันนี้ว่าจะขอคนไปแก้แค้นให้โจขอทหาร11 16คน เพื่อออกไปล่าคนที่ฆ่าโจ แล้วทุกคนก็มาพูดก็แบบมีผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่าเออรักโจนะแต่ตัวเองก็สูญเสียครอบครัวเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกยังไม่เหมาะถ้าไปใครจะป้องกันกำแพงให้เราล่ะกำแพงก็แบบ เขาเรียกว่า เหมือนกับ มันก็เสี่ยงโดนคนในเข้ามาทั้งโจรปล้นทั้งผู้ติดเชื้ออะไรพวกเนี้ยก็ไม่อยากให้ไปอ่ะคนแรกก็แต่ยังไม่ไปพอคนที่สองเป็นคนเอเชียเหมือนกันเป็นคนแก่แกก็บอกว่าอะไรนะ ไม่อยากให้ อยากแก้แค้นพูดเปิดมาดีอะว่าจะแก้แค้นมันก็แต่สุดท้ายก็วกดิฟกลับมาว่าแบบแต่ว่าเราจะได้ไม่เหมือนคนอื่นเขา ถ้าเราไปฆ่าเขาก็คือแค้นล่าไปเรื่อยก็ไม่จบใช่ไม่จบ ผมบอกเลยไม่จบคือถ้าเป็นเรื่องปกติทั่วไปในยุคสมัยปกติอะเหมือนโลกปกติทั่วไปค่ะที่ไม่ได้ผิดปกติอย่างเงี้ยผมเห็นด้วยนะที่จะไม่แก้แค้นก็จบเวรย่อมงับด้วยการไม่จองเวร ก็อยู่กันไปอ่ะ ป้องกันหรือทำมาหากินให้ลูกให้หลานกันไปแต่โลกที่มันไม่ปกติแบบเนี้ยผมจำลิกกิมได้ Walking Dead อะในอำเภอลิกเราอะ คือสันติไม่ใช่ทางออก คนที่แม่งมาก็ต้องจัดการให้มันไม่กล้าอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันไม่กล้ามาทำเพราะสุดท้ายถ้าเราไม่ทำมันก็มาปล้นมาทำอะไรเราอยู่ดีเพราะว่าทรัพยากรมันจำกัดแล้วก็ทั้งอาหารทั้งอุปกรณ์อาวุธต่างๆมันจำกัด แล้วแกก็เท่ากับว่าสองเสียงคนแก่กับผู้หญิงเนี่ยไม่ผ่านละแล้วอยู่ดีไอ้พี่จำพี่ ตอนหนึ่งได้ไหมเอ้ยตอนหนึ่งตอนสองที่เป็นพี่ในงานเลี้ยงตอนคืนอะที่ด่าที่เอลลี่จูบกับเดียนาตอนจูบกันแล้วนี่บอกวิปริตเลยเมื่อกี้แล้วโจมาผลักอะไอ้ลุงคนนั้นอะ ลุงคนนั้นแม่งเดือดแต่เหมือนเขาเจ็บขาอยู่เพิ่งมาทราบตอนหลังว่าขาเขาเหมือนเหตุมีคนยิงเจอกระสุนพวกเดียวกันตอนที่ไอ้นั้นบุกเข้ามาที่เมืองแกก็เลยเจ็บขาแกก็ลุกบอกเลยว่าแบบแม่งโง่ปะวะคนที่ยิงพี่ชายคนที่ยิงคนในครอบครัวเรา ยังจะเปิดประตูให้มันเข้ามาอีกเหรอแล้วไม่ทำอะไรไม่แก้แค้นมันเลยเหรออย่างเงี้ยมันจะมองไงมันจะมองคนเลาะย่อดิว่าเรามันกระจอกอะไรเงี้ย เอลลี่หันมองควับเลยแบบ คือลุงแม่งเดือดจริงอ่ะลุงแม่งโห MVP อันนี้เลย แม่งพูดแทนใจผมเลยเอาจริงนะแบบ คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องเอาวะปะวะ โอ้ คลิปนี้ผมอาจจะดุเดือดนิดนึงนะมันก็ต้องเอาแล้วปะวะแบบ แบบเชื่อเอ้ยแบบแม่งให้มาแบบ ก็คือมันโหดถามว่าก็มันก็แก้แค้นเราไปทำพ่อเขาก่อนหรือว่าอะไรก็จริงอะไปฆ่าหมอก่อนไม่ผิดหรอกแต่คือสุดท้ายแล้วสิ่งที่ ตอนนั้นจับเอลลี่ไปอ่ะมันก็ทำในสิ่งที่ ไม่ควรทำกับลูกสาวของคนคนหนึ่งเหมือนกันน่ะ ผมว่าก็มีเหตุพอสมเหตุอันควรอ่ะไม่รู้เหตุอันควรตามกฎหมายไม่ใช่เหตุอันควรของการดำรงอยู่ในชีวิตนะโลกที่มันล่มสลายอย่างเงี้ยผมว่าก็สมควรอ่ะแล้วลุงแม่งพูดเดือดแบบ ผมแม่งคิดเลยเอาแล้วพี่ สวยว่ะพี่แม่ง MVP ว่ะเออแมตช์นี้ต้องพี่อ่ะแล้วก็แบบเอลลี่ก็มองแบบ แล้วสุดท้ายเอลี่เป็นคนพูดคนสุดท้ายเหมือนจะโน้มน้ำขอมติจากทางสภา แล้วเอลี่ก็พูดโอ้เอลี่พูดดีจัด อืมคือเอลี่แบบว่าแกเขียนมาเพราะเพื่อนแกบอกว่าอย่าโกรธทำอะไรก็เขียนวิเคราะห์ทุกอย่างแล้วก็คำนวณมาแกก็บอกทุกอย่างที่แกกังวลเลยว่าใช่ทุกอย่างแกรู้หมดเลยเมืองกำลังจะนี่แต่แกแบบแกต้องไปอ่ะ ไอ้นี่มันต้องแบบมันต้องโดนเพราะว่าแบบ ไม่ใช่เพื่อโจไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อพวกเราใช้คำว่าพวกเราแบบ เออ สุดท้ายเขาเหมือนเป็นคำถามจิตวิทยานะที่เรียกตัวเองว่าเรา พวกเรา หรือเขาเรียกว่าเพราะ เหมือนถ้าพูดแบบ เหมือนพูดถึงทีมพูดถึงอะไรมันเป็นการพูดถึงภาพรวมมากกว่าไม่พูดถึงตัวบุคคลเฉพาะชี้เฉพาะเจาะจงเอลี่ก็เลยได้ใจแบบพูดดีอ่ะ แล้วถ้าไม่ทำแบบเราก็ต้องทำเพื่อ เหมือนคนที่อยู่ในเนี้ยไม่ได้แค่แบบแบ่งอาหารการเป็นแค่เราเป็นมากกว่านั้นนะเราเป็นเหมือนว่า community อีกแบบหนึ่งยกระดับขึ้นไป พูดดียังไงพูดจบก็ตามผลโหวตออกมาก็8-3ไม่ผ่าน8ผ่าน3แล้วก็ผ่าน3ก็คือ R กับ R กับ R สะใภ้แล้วก็เพื่อนผู้ชายที่ให้ผ่านนอกนั้นทั้งสภาไม่ให้ผ่านหมดเลย เอลี่ครับโอเค โอเคผลโหวตแบบนี้นะโอเค ก็ไม่เอลี่ก็ไม่ก็แค่ลุกแล้วก็กลับไป แล้วพอกลับไปถึงบ้านก็คือเหมือนจะลุยเดี่ยวเก็บของเก็บแบบ เก็บเตรียมปงเตรียมปืนเตรียมอะไรเลยแล้วก็ <laughs> เดียน่ามาเคาะประตู เอลี่บอกว่าไม่ว่าจะนอนแล้วมีอะไรจะนอนแล้ว แล้วเดียน่าบอกไม่น่าใช่นะ เออเปิดเถอะเออพอเปิดเข้ามาเดียน่าก็ ไปอย่างนี้เหรอแล้วก็เดียน่าก็แบบเหมือนพูดว่าแบบ นี่มันเดินทางไกลเลยนะไปซีแอตเทิลเลยนะเออไปแค่นี้เหรอแล้วถ้าเป็นเกิดหนาวขึ้นมาเกิดเป็นไข้ขึ้นมาเกิดรองเท้าอะไรขึ้นมาแล้วก็แซวเรื่องรองเท้า Converse เออ เขาคุยเขาออกเสียงเลยนะคนภาคออกเสียง Converse Converse เสียงต่ำอะผมจำไม่ได้ละเออเขาบอกว่าไม่เหมาะมั้งรองเท้าจะไปเดินป่าแบบนี้เอลี่บอกเคยมาแล้ว จะเอาคู่นี้ แต่สุดท้ายเปลี่ยนนะแต่สุดท้ายเขาเปลี่ยนนะ แล้วเดียน่าก็มากาง checklist เลยอันนี้มียังอันนี้มียังของกินอ่ะ ทำไงอ่ะ คือก่อนหน้านี้ตอนที่ไปอ่ะเอลลี่ก็คือก็ skill เพิ่มระดับหนึ่งแหละแต่ก่อนที่จะมาเนี่ยเอลลี่ไปกับโจไง แล้วโจแม่งแบบของจริงอ่ะ ทุกอย่างแบบโจคือลิกอ่ะ โจแม่งโหดเอาจริง เหมือนลิกกิมเลย แล้วก็เลยแบบเดียน่าก็เลยเอา checklist มาให้ว่าเอานี่สิเอานี่ไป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  เอานี่ไปนี่ไป แล้วก็มีแล้วก็เจอกันตอนตี 3ทางออกนี่นะ เอลลี่ก็น่างง <laughs> เดียน่าก็บอกว่าจริงๆขอให้ช่วยก็ได้นะ แต่ผมดูแล้วคือแล้วเดียน่าพูดคำหนึ่งว่าไม่ใช่ อะไรนะเหมือนกับว่าเขาก็รักเหมือนกัน เหมือนเขาก็รักโจเหมือนกันเดียน่าก็บอกโอ้ไอ้คู่นี้ผมบอกเลยเดือด ไอ้เด็กเปรตสองคนเนี้ยผมว่าเดือดโหดทั้งคู่ โหดแบบที่ผมโอเคนะไม่ใช่แบบ ที่แบบเหมือนเราอ่านข่าวทุกวันนี้ที่แบบคนเราจิตใจแบบเอามีดไปแทงหมาไป เด็กตีกันทุบหัวโจมตีใส่หัวกันเวลามีเรื่องกันงานสงกรานต์อะไรพวกเนี้ย ไอ้นั่นมันคือโดนหัวคือ โหก็มีโอกาสเสียชีวิตว่าวะแต่เด็กพวกนี้มันผมเชียร์เพื่อไปแก้แค้นผมก็รักโจเหมือนกัน ก็เลยแบบไปลุย แล้วก็เลยตัดสินใจกันไปกันที่นัดพบกัน พอไปจุดนัดพบแล้วก็มีข้าวมีของมาให้เดียน่าก็พามาแล้วก็มีม้ามาตัวหนึ่ง แล้วก็ อีกแล้ว MVP ของผมคุณลุงคนนั้นที่เหยียดเพศอ่ะ แกผมขอโทษที่ผมเรียกจำชื่อไม่ได้เขาเรียกได้เห็นชัดๆแกก็เดินมาเอาปืนมาแกบอกเอามาแลกกันของฉันดีกว่า แลกกว่าเพราะปืนไรเฟิลปืน snipe ที่มี scope ของเอลลี่รู้สึกเหมือนเป็นปืนล่าสัตว์เก่าๆอ่ะปืน แต่ของคุณลุงคนนี้เป็นตัวเหมือน M24 อ่ะเป็น snipe ที่ตำรวจพวกตำรวจในอเมริกาเขาใช้อ่ะ ที่เป็น M20 ผมดูเหมือน M24 นะ ที่ shooter ใช้อ่ะที่ใน shooter ภาคตรงปกติใช้อ่ะ ที่ไม่ตัวยิงรถถังนะ เขาขอแลก แล้วก็บอกอันนี้เอาเป็นคนเอาม้ามาให้ แล้วก็คนที่ดูแลคอกม้าก็คือเห็นด้วยจะไปล่าโจเหมือนกันก็เลยให้มา แล้วก็มีฉากเหมือนจับมือตอนที่จะส่งเอลลี่ออกไปอ่ะลุงคนนี้ก็มาจับมือแบบจับมือเอลลี่อ่ะ ลุงบอกอยากไปด้วยแต่เพิ่นเจ็บขาก็เลยไม่ได้ไปเพราะโดนพวกเดียวกันยิงที่ผมแจ้งตอนต้นนะคะ แล้วก็เอลลี่ก็จับมือกันแต่ก่อนไปเอลลี่บอกกับอาแล้วว่าจะเป็นคำรบเคารพหลุมศพ ของโจก่อนไป ล่าพวกไอ้ wolf ที่ซีแอตเทิล ก็คือ โจเอลมิลเลอร์หูฉากหลุมศพโคตรแบบทั้งสีภาพทั้งแบบหลุมศพแต่คนโห คือสูญเสียไปเยอะมากรอบเนี้ยเขาบอกฝังไว้ที่10 ไมล์ทางใต้ ก็แบบโห ก็สูญเสียเยอะอยู่นะแล้วก็ เอลลี่เอาเมล็ดกาแฟมาโรย มาโรยมีอยู่นิดนึงอ่ะก็มาโรยหน้าหลุมศพ ของโจคือผมไม่ได้เล่นเกมผมไม่ได้อะไรผมก็ไม่รู้ว่าฉากนี้อะไรนะแต่ว่าผมอ่ะก็ไป search ถาม Gemini เพราะ Chat GPT ผมมันฟรีไงมันไว้ใส่รูปเล่นๆแล้วมันหมดสิทธิ์ไปแล้วค่ะมันสิทธิ์มันเต็ม ก็เลยถาม Gemini Gemini ก็ขึ้นมาเลยนะว่าจริงๆวัฒนธรรมตัวนี้ไม่มีพิเศษเลยแต่ว่าจากใน The Last of Us อะที่มาโรยเพราะว่า เหมือนกับโจชอบกินกาแฟ แล้วในยุคนี้กาแฟมันหายากกาแฟที่เป็นเมล็ดเงี้ยค่ะหายากก็เลยเหมือนสรรหามาให้แล้วก็มาไว้ที่หน้าเหมือนเป็นการเคารพอย่างหนึ่งเหมือนการเคารพหรือเอาของที่ คนเสียชีวิตไปชอบเงี้ยมาวางไว้ให้ค่ะ แป๊บนึงนะผมต้องไออ่ะสุดเสียงผมไปละ แล้วก็พอออกเดินทางกันค่ะก็เข้าป่ากันมา ระหว่างป่าตอนนี้ไม่ในเรื่องเนี้ยในซีEP 3เนี่ยไม่เจอผู้ติดเชื้อเลยสักอันเลยแทบไม่เห็นเลยค่ะเห็นแต่ซากแล้วก็ระหว่างเดินทางออกไปผมก็เสียวนะเฮ้ยมันไม่กลัวแบบผู้ติดเชื้อเนี่ยหรือว่าเริ่มลดลงละกลายเป็นดราม่าละคนเหลือน้อยหรือเปล่า แล้วก็มาจนมานอนกลางเต็นท์กันฝนตกก็นอนกลางเต็นท์แล้วก็เหมือนพักกันอ่ะ ผมก็คิดว่าแบบเฮ้ย จะมีอะไรเพิ่มมั้ยเนี่ยความสัมพันธ์จะกลับมาสานต่อหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยหลังจากที่จูบกันอะไรพวกเนี้ย สุดท้ายก็ปิดไฟนอน แล้วก็แบบก็ยังเหมือนมีเรื่องจะคุยกันอะแต่ก็ไม่ได้คุยก็ปิดแล้วสักพักเดียน่าก็แบบหันมาถามว่าเรื่องจูบเป็นยังไงอะไรพวกเนี้ยเหมือนกับตอนนั้น เมา เออเอลี่บอกตอนนั้นฉันเมาเหล้าเธอก็เมาปุ้น แต่ก็แบบให้6คะแนนอะไรพวกเนี้ยเดียน่าฮะ6เหรอ เออ เขาบอกก็มันก็ให้6แบบเนี้ยเดียน่าก็เหมือนแบบ แต่เอลี่บอกก็กลับไปคบกับแฟนผู้ชายก็ได้นะอะไรพวกเนี้ยแต่ผมก็มองว่าแบบมาด้วยกันแล้วอ่ะผมคิดว่าแบบโหตัดสินใจมาร่วมเลยนะ <laughs> ลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะมารอบเนี้ย ผมว่าไม่ต้องกลับไปละก็เนี่ยแหละ ก็ไปกันสองคนเด็กผู้หญิงสองคน และฉากคือฉากเต็นท์ต้องเล่าต้องเพราะว่าช็อตที่คุยกันผมว่าเหมือนการ relax คือเหมือนเขาปล่อยวางบางอย่างลงนิดนึงแล้วอะนะตอนนั้นถามว่าความแค้นยังมีไม่มีแต่เริ่มมีสติกันขึ้นมาละเริ่มมาคุยกันมันเริ่มอะไรกันละก่อนที่จะแบบ ไปเซียเทิลแต่ระหว่างทางก็จะคุยกันแบบใช้คำพูดคมๆใช้คำพูดอะไรกันอะ อันนี้จากเรื่องอะไรอันนี้จากใครเนี่ยก็สลับกันไปมาเหมือนพวกแก๊งดูหนังมาคุยกันเนี่ยค่ะระหว่างเขาเดินทางไป จนออกจากป่าหลังจากอีกวันหนึ่งออกจากป่ามาเข้าป่าเอ้ยไม่ได้ออกจากยังอยู่ในป่ากำลังจะออกจากป่า เจอกลุ่มใหม่เป็นกลุ่มเหมือนโกนหัวทั้งหมดเลยแล้วก็เหมือนตรงหน้าซ้ายขวาจะมีรอยเหมือนโดนกรีดนะคะกรีดตั้งแต่ขมับมาถึงประมาณเกือบถึงมุมปากเลย แล้วแต่งตัวเหมือนนักบวชยุคแบบยุค นักบวชที่บ่มเบียร์ค่ะยุคนั้นอะ ยุคผมเรียกยุคไม่ถูกอะที่นักบวชที่บ่มเบียร์ ยุคนั้นเลยค่ะแต่งตัวอย่างนั้นเลยแล้วก็หัวโล้นและถือค้อนไม่มีปืนมีธนูกันแล้วก็ สื่อสารกันโดยเป่าปากอะเป่าปากกันว่าไม่มีใครไม่มีใครเดินต่อได้ อันนี้เจอนี่แล้วอันนี้เจอนี่แล้วแล้วมีเด็กด้วยแล้วก็มีแบบคุยเรื่องคำสอนต่างๆ แล้วตอนนั้นเหมือนเขาก็ส่งสัญญาณกัน สัญญาณว่ามีวูฟมาเออเด็กก็ไปแอบไปอะไรกัน แล้วก็สุดท้ายน่าจะโดนยิงตายยกตี้เลยค่ะแล้วก็กลายเป็นล่าซอกศพพวกนี้ก็น่าจะหลายวันมีกลิ่นแมงมีเสียงแมงวันแล้วก็เอลลี่กับเดียน่ามาเจอ แล้วก็แบบไปเจอว่ามีเด็กโดนทำร้ายโดนอะไรกันด้วยไงค่ะ ก็แล้วก็ไปดูเศษแบบมันปลอกกระสุนปืนที่ยิงกัน แล้วก็ตอนเนี้ยเอลลี่ก็พูดแล้วว่า ทำไมมีหลายขนาดจัง กระสุนทำไมมีหลายขนาดจัง ก็เท่ากับว่าเขามียุทโธปกรณ์ติดอาวุธค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าในยุคนั้นอะไม่ยุคนั้นณตอนนี้การปั๊มกระสุนอะ ก็น่าจะยากอยู่นะคะปั๊มกระสุนต่างๆก็น่าจะยากอยู่ แล้วก็ ออกจากป่า ออกจากป่ามา แล้วก็เหมือนกับ จะถึงละดูเข้าบนทางหลักของเส้นหลักเส้นทางหลวงหลักละแล้วก็เจอป้ายสีเขียวบอกทางว่าเซียเทิลอีก9ไมล์แล้วก็เหมือนเขาแกก็แบบเดินม้ากันไปทั้งคู่อะซ้อนไปจนจะเห็นเมืองอยู่ข้างหน้า หน้าแบบ เซียเทิลละ แล้วก็เอลลี่ก็พูดมาเซียเทิลก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยเออ แล้วเหมือนแบบมีพวก wolf อยู่ในนี้เหมือนแบบเดียน่าก็บอกพวก wolf อยู่ในนี้น่าจะมีเยอะพอสมควรเลยอะไรพวกเงี้ยเออเอลลี่ก็บอกว่าแต่มันจะลดลงอะ แล้วเดียน่าถามเอามาจากเรื่องอะไรอะ เอลลี่บอกอ๋อคืออ๋อคำที่คิดเองอยากแอคแอคเท่ๆ ก็คือว่าจะเข้าไปลุยแล้วแล้วพอตัดมาก็คือในเมืองเซียเทิลมันดูร้างแต่มันดูใหญ่จริงแล้วก็ไอ้กลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มที่มาล่าโจอ่ะเหมือนไอ้เด็กผู้ชายที่ไอ้ผู้ชายที่มาเตะ เอลลี่ตอนสุดท้ายอ่ะไอ้คนนั้นอ่ะมันก็เฝ้ายามอยู่ มันก็เหมือนดูกล้องแล้วมี snipe มีบอมีอุปกรณ์สื่อสารอยู่มันมีคนสื่อสารมีสื่อสารมาช่วยมองมุมนี้หน่อยว่ามีใครมาไหม เออไอ้นี่ก็บ่นพึมพำแล้วก็ดูให้ไม่มีเดินทางต่อได้ พอบอกเดินทางต่อได้ภาพก็ตัดมาเลย พี่แกเป็นรถถัง เป็นรถถังกับรถหุ้มเกราะสองคัน แล้วก็มีกองกำลังของวูฟอะถือปืน เดินมาแบบหลักร้อยอะ <laughs> ผมก็ฮะ ฮะ คือมาแบบหลักร้อยอะหลักร้อยค่ะใช่ค่ะหลักร้อยก็ถือปืนอาวุธครบมือคืออย่างน้อยปืนสั้นที่เหน็บข้างตรงต้นขามีกันทุกคนแน่นอน แล้วก็ปืนไรเฟิลปืน AR ปืน AR คือ ปืนไรเฟิลจู่โจมคือ Attack Rifle AR เออ ปืน sniper SR ก็มี sniper rifle ก็มีแบบ ถือกันแบบครบมืออะแล้วก็รถถังอ่ะผมคิดในใจว่าแล้ว เออเพราะว่าผมเห็นตัวอย่างเมื่อตอนซีซั่น2EP 2ผมคิดว่าไม่ธรรมดาเออขอโทษค่ะพูดแม่งเนี่ยไม่ธรรมดา อืมโหดจริงผมบอกเลยไม่ธรรมดาโหดจริงเพราะว่าแบบ คือตั้งแต่ตอนบุกมาแล้วอ่ะแล้วที่ตอนที่เล่าตอนที่ฆ่าโจอ่ะเออก็ว่าแล้วต้องมีอะไรแปลกๆโหแล้วจะสู้ยังไงแต่ว่า มีเปิดไอ้เนี่ยกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้แล้วผมว่าต้องหาไอ้คนที่เก่งๆอ่ะมาร่วมตี้อ่ะผมไม่ดูตัวอย่างซีซั่น4ไอEP 4นะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์เข้าใช่ไหมเออผมก็เลยไม่ดูเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วก็หลบ spoil เอาแล้วกันก็เลยว่าต้องหาไอ้กลุ่มเนี้ยผมว่าน่าจะมี เหมือนความศัตรูของศัตรูที่มีความ มีศัตรูคนเดียวกันให้มาร่วมตีเพราะผมว่าต้องมีอีกคนหนึ่งอ่ะเพราะเด็กสองคนเก่งไงก็ไม่ไหวเพราะเมื่อก่อนมีโจไง แล้วตอนนี้ไม่มีแบบหน่วยต่อสู้เข้ามาช่วยเลยอ่ะก็เลยแบบ ควรจะแบบ มีมากกว่านี้อ่ะ เพราะโหเจอติดอาวุธใครจะไปสู้วะ เออคิดถึงแบบ คิดนะถ้าหรือไปหาพวกแดริวอ่ะเออไปหาแดริวกับแบบเออพวกแม็กกี้ อย่างเงี้ย <laughs> น่าจะได้อยู่แล้วก็ป้าคนนั้นผมลืมชื่อป้าแครอเออไปหาแก๊งเนี้ยเออน่าจะช่วยได้อยู่ เออมิชอนอย่างเงี้ยเออน่าช่วยได้อยู่เพราะถ้าไปสองคนไม่ไหวอะดูละ เออปืนมันก็โอ้โห แบบปืนพวกฝั่ง เด็กน้อยเราใครจะไปสู้อ่ะ โอ้ยากคิดแล้วก็ยาก คิดแล้วก็ ไม่น่าไหว โอเคค่ะก็ประมาณนี้คือแทบจะเล่าแหละแต่ว่าคือมันเป็นฉากที่ชอบก็เลยแบบ พูดมาแล้วก็อยากจะแบบเอากลับมาพูดฉากที่ชอบต่างๆยิ่งแบบ MVP ของลุงคนนั้นอ่ะ ลุงที่แบบเหยียดเพศต่างๆที่มาช่วยสุดท้าย คือสิ่งพวกนี้มันยิ่งถ้ากลุ่มในเมืองรู้ว่าทำไงกับโจบ้างนะ เมื่อไม่ควรปล่อยปะวะถามผมนะถ้ารู้แค่ว่าโจตายมีคนมาฆ่าแล้วก็แบบ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะเขาต้องไออีกแล้วค่ะ เพราะถ้ารู้ว่าแค่มาฆ่าก็หนักแล้วนะแต่รู้วิธีการที่ฆ่าโจอ่ะ คือก็เกินไปเป้าวะแบบถามผมนะก็คือแบบโหโหดร้ายผิดมนุษย์อ่ะก็ต้องเอาความโหดร้ายผิดมนุษย์นี่จัดกลับเข้าไปอ่ะ สุดท้ายแล้วก็ นั่นแหละ MVP ผมนะตอนนี้แล้วก็ ฉากไอ้กาแฟ ผมว่าก็มีคนสงสัยแบบผมมาถึงไปถาม Gemini ถึงไปถาม ChatGPT ต่างๆข้อมูลถึงลง ในโซเชียลต่างๆถึงมีข้อมูลดึงมาให้ผมได้ นั่นแหละนั่นก็ประมาณนี้ค่ะรอบนี้พยายามจะไม่ให้นาน โอเคสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังกันสุดท้ายนี้ผมไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ